ฮัลโหลฮัลโหลชาวไปกินด้วยถ่ายรูปได้นะครับ วันนี้ ปกติเราจะรีวิวแต่ร้านอาหารใช่ไหม วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษด้วยคือ เราอยู่ที่ MuangThongThani ครับ ตอนนี้อยู่ที่ Impact Speed Park เรานี้วันนี้ได้รับเชิญนะฮะจากเพจหญิงใหญ่ใจดีนะครับ ให้มารีวิววันนี้สามอย่างด้วยกันนะสามอย่างด้วยกัน จะมีโกคาร์ทมีล่องเรือมีจิ้มจุ่มนะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าวันนี้กิจกรรมเราเป็นไง โอเคไป วันนี้สายแล้วต้องรีบพูดนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันไป ถึงแล้ว นี่นี่คนหน้าเดิมๆครับหญิงใหญ่ใจดีนะครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มาเดี๋ยวเราสายแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเริ่มที่ โกคาร์ทก่อนเนาะ
ก็เดี๋ยวผมพามาเป็น member ของ Impact Speed Park กันก่อนเลยนะครับผมเชิญทางด้านนี้เลยครับ
โอเค ไปจ้ะ
อันนี้เอาทีละคนก่อนไหม
อ่าอันนี้เป็นการ register นะ
อ่ะ เอาบ้านใกล้ก่อนมาเชิญเลย
ไม่ต้องเอาหน้าผมเข้าดีกว่า วันนี้เรามีนางนายแบบด้วย
อันนี้มันก็จะมีให้เลือกทั้งสองภาษาไทยกับอังกฤษใช่ไหมอ่ะสมมติเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบเอ่อเฮ้ยมันเหมือน terms and conditions ของเรา มันทุกที่มันมีอย่างนี้หมดก็คือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุนี้นี้ผู้ขับขี่จะเป็นผู้รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เราก็ accept terms and conditions เข้าไปใช่ครับ ก็อันนี้ใส่ข้อมูลของเราเลยในกรณีที่ว่าถ้าเกิดแบบมี emergency อะไรเขาจะสามารถติดต่อเราได้ แล้วก็มันเป็น ฐานข้อมูลที่เก็บไว้เวลาครั้งหน้ามาเล่นเขาสามารถ
ก็ดึงมาใช้ได้
swap ให้เราได้ในกรณีที่เราลืมเอา member card มาครับเชิญเลยครับ
เห็นบอกว่าอันนี้เป็น รถโกคาร์ทที่เป็นไฟฟ้า
ใช่ครับ
ที่แรกในเมืองไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ จริงๆเราอยากจะบอกว่ามันเป็นรถโกคาร์ทไฟฟ้าครั้งแรกในเอเชียเลยครับพี่แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าสิงคโปร์เขาก็มีไฟฟ้าเหมือนกัน
โอ้ในเอเชียเลยนะครับ
แต่ไฟฟ้าของเขาไฟฟ้าของเราเนี่ยเราเป็นไฟฟ้ารุ่นที่เป็นแบบ latest generation คือเป็นอะไรที่แบบล้ำสุดอะเหมือนกับ
อืม
iPhone แปด กับ iPhone สิบสอง อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
เราก็เลยบอกโอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็พูดว่ามันเป็นโกคาร์ทไฟฟ้าครั้งแรกในเมืองไทยดีกว่าก็แล้วกันครับ
ไม่เป็นไรครับ เราเคลมว่าเอเชียก็ได้ครับเท่ดี
อ่ะโอเคในมองในมองมุมนั้น ตอนที่เราเปิดสนาม Impact Speed Park มาเนี่ยเรามีรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลย แล้วพอเปิดไปตั้งสองสามปีเนี่ยลูกค้าก็จะเริ่มบอกว่า เอ๊ะทำไมถึงแบบมีแต่ไฟฟ้าอยากได้น้ำมันเอาน้ำมันมาลองดูบ้างได้ไหมอะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบเอา
อ่า
เริ่มเอาน้ำมันเข้ามาที่สนามด้วยเป็นแบบหนึ่งที่นั่งแล้วก็แบบสองที่นั่งครับผมครับ
ก็แสดงว่าตอนนี้มันมีทั้งสองแบบ
ตอนนี้ตอนนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดสองแบบเลยใช่ก็คือรถไฟฟ้าแล้วก็รถน้ำมันทั้งหนึ่งที่นั่งแล้วก็แบบทั้งสองที่นั่ง
ว้าว
ครับ
โอเค เดี๋ยวขอลงทะเบียนก่อนนะฮะ แล้ว เดี๋ยวไปสนามค่อยว่ากัน วันนี้กิจกรรมเพียบเลยบอกเลย สนุกแน่ๆ register เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลง track กัน แต่ว่าที่นี่เขามีข้อกำหนดนิดนึง อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังก็ที่พี่เขาเล่าให้ฟังคือ มีรถแบบสองแบบคือรถน้ำมันกับรถไฟฟ้านะครับ คนที่มาที่นี่จะต้องเริ่มจากการขับรถไฟฟ้าก่อน รถไฟฟ้าจะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ารถน้ำมันจะประมาณ เจ็ดสิบ แต่ว่าที่นี่โค้งค่อนข้างเยอะ เจ็ดสิบ น่าจะเหยียบไม่ถึง ข้อกำหนดของการที่จะมาขับที่ Impact Speed Park นะครับ ก็คือว่าเริ่มต้นเขาจะให้ขับจากรถไฟฟ้าก่อน แล้วจะมีกำหนดว่าต่อหนึ่งรอบคุณจะต้องทำความเร็วเท่าไหร่นะครับ ถึงจะสามารถไปขับน้ำมันได้ เมื่อกี้ตามที่กำหนดคือหนึ่งรอบจะต้องมีเวลาต่ำกว่า สี่สิบสี่ วินาที คุณถึงจะได้ขยับไปขับรถน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาที่นี่แล้วบอก เฮ้ยอยากขับรถน้ำมันเลยได้ไหมไม่ได้นะฮะ ต้องเริ่มจากรถไฟฟ้าก่อนนะครับ อ่า นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงแทร็กกันครับ ไป หลังจากเสร็จกิจกรรมโกคาร์ทนะครับ ตอนนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราได้รับเชิญมารีวิว วันนี้นะครับ จากทางเมืองทองนะฮะ คือเราจะไปร่องเรือ แม่น้ำไม่ใช่ แม่น้ำอะไร ร่องเรือทะเลสาบเมืองทอง แม่น้ำอะไร
Impact Lakefront ริมทะเลสาบ MuangThongThani
อ่า Impact Impact Lake Front อ่า แต่ว่าวันนี้เขามีท่าเรือปิดนิดหน่อย เรากำลังเดิน เดินเลาะทะเลสาบอยู่ ไปขึ้นเรือ เดี๋ยวราคาแพ็กเกจนะครับสำหรับการมาร่องเรือทะเลสาบเมืองทองว่าเท่าไหร่เดี๋ยวแปะไว้ให้ในเพจนะ แต่บอกเลยว่า โรแมนติกสุดๆ บอกเลยว่าตอนนี้แสงแดดดีมาก <laughs> ตอนนี้แสงแดดดีมาก แสงแดดดีมาก จริงๆเหมาะกับการที่แบบมาสวีทกันนะ มาถ่ายรูป ลำหนึ่งไม่ได้นั่งได้แค่สองคนนะครับ ลำหนึ่งได้นั่งได้เยอะนะ ตกหัวละประมาณสามร้อยแล้วกัน อ่ะบอกกันเลยอย่างนี้ก่อนยังไม่ได้ไปบอกรายละเอียด เดี๋ยวขึ้นไปอยู่บนเรือ จะให้ดูบรรยากาศเรือลำน่ารักน่ารัก หนุ่งหนิงมาก อ่ะเดี๋ยวแพนไปนะ เรือเราหนุ่งหนิงมากดูข้างหน้าปุ๊บนั่น ไหม ตรงนี้คือบริเวณทะเลสาบเมืองทอง นี่ IMPACT Lakefront แล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาจากเรือ น่าจะถึงตอนที่ทุกท่านรอคอยคือไปรีวิวอาหาร โอเค เดี๋ยวขึ้นเรือก่อนเดี๋ยวถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในกิจกรรมที่สามของวันแล้วนะครับ หัวอาจจะฟูไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าผ่านสองกิจกรรมคือหนึ่งโกคาร์ท สองไปล่องเรือ หัวนี่ไม่เหลือละ ตอนนี้กิจกรรมสุดท้ายซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยเรามาอยู่ที่หน้าร้าน Isanjimjoom อยู่ในบริเวณทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ เป็นร้านอาหารอีสานแต่ว่า มีห้องจัดเลี้ยงด้วย มีห้องคาราโอเกะด้วยนะครับ อาหารน่ากินมากๆ ตอนเนี้ย ตากล้องเนี่ยมันอยู่ที่ตาแต่ตาเนี่ยอยู่ที่อาหาร ซึ่งเดี๋ยวจะไปกิน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศโดยรวมร้านให้ ซึ่งบอกอยู่บรรยากาศดีมากดูแพนไปนะ นี่เห็นไหมอยู่ริมทะเลสาบ ก็คือพอเสร็จจากกิจกรรมล่องเรือ แล้วก็ไปเป็นมากินอาหารเย็นได้ถือว่าโอเคเลยนะ คือ หนึ่งวันช่วงบ่ายเนี่ย กับกิจกรรมครอบครัวก็คือเริ่มตั้งแต่ขับโกคาร์ทเสร็จกับเด็กกับโกคาร์ทเสร็จก็มาล่องเรือล่องเรือเสร็จกินอาข้าวอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกัน แต่อาหารเราอยู่ข้างนอกนะนู่นอาหารเราอยู่นู่น แต่เดี๋ยวเราจะออกออกมากินไปดูข้างในก่อน ร้านก็เป็นร้านน่ารักน่ารักนะแบบนี้ อืม มีห้องคาราโอเกะด้วยนะ อยู่ไหนจ๊ะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านห้องคาราโอเกะกันดีกว่า เฮ้ยมีตั้งหลายห้องนะ
มีสามห้อง มีห้องเล็กห้องใหญ่
อ่า คนมักจะชอบคิดว่าเอ้ยมาร้านอาหารอีสานมันจะมีกิจกรรมอะไรนอกจากกินข้าวนี่ที่นี่เขามีห้องคาราโอเกะให้ด้วย มีห้องเล็กห้องกลางห้องใหญ่มีทั้งหมดสี่ห้อง อะไรเอ่ยครับเปิ้ล
นี่ค่ะ อันนี้ห้องใหญ่
อ๋อนี่ราคาต่อชั่วโมงนะถ้าไซส์เล็กอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องดีกว่า จะได้สว่างหน่อย ถ้าห้องเล็ก โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ หาแสงก่อน อ่าโอเค ห้องเล็กไซส์ S สองร้อยต่อชั่วโมง เหมาแปดร้อยไซส์ L สามร้อยต่อชั่วโมง แล้วก็เหมาพันสองโอเค เป็นกิจกรรมที่ดี เมื่อสั่งอาหารเครื่องดื่มครบ สองพัน สำหรับห้องเล็กฟรีค่าห้องสองชั่วโมงด้วย แล้วก็เมื่อสั่งอาหารเครื่องดื่มครบ ห้าพัน ห้องใหญ่ฟรีสองชั่วโมง อ่า ไว้ไว้ใครบอกแล้วถ้าใครเนี่ยเบื่อเบื่อช่วงบ่ายไม่รู้ว่าทำอะไรกิจกรรมเห็นไหมสามอย่างวันนี้ที่ทำถือว่าดีมากแล้ว อาจจะฟังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องพยายามพูดเสียงดังนะ เพราะว่าใส่หน้ากากอยู่ช่วงนี้ เหมือนจะกลับมามีเรื่องอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ใส่หน้ากากไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปทานอาหารที่อยู่ที่โต๊ะก่อนแล้วกัน แล้วก็จะรีวิวด้วยรสชาติเป็นยังไง แล้วเราก็จะอินเสิร์ตให้ทุกคนหิว บอกไว้เลยว่าคลิปนี้เราจะลงตอนกลางคืน เพื่อคนจะได้หิว
ทำไมต้องทำเสียงโหดขนาดนั้นด้วยวะ
ฮะ
ต้องทำเสียงโหดขนาดนั้นทำไม
มันอยู่ในแมสไงตะโกน ไม่ได้ยิน กูไม่ได้ยิน
คือจริงๆพูดโดยเสียงดังแต่ไม่ต้องทำเสียงโหดก็ได้ปะ
อ๋อโอเค ขอโทษ โอเค กินละ ไว้ว่ากัน นี่ให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งไหมโอ้โหร้านไหอีสานริมทะเลสาบ ดีงาม โอเค กินละตอนนี้นะครับ มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยคือถึงเวลากินแล้ว
ใช่
ซึ่งเมื่อกี้พี่หญิงใหญ่อัดของเขาไปแล้ว
ใช่ใช่
ปกติแล้วอัดคู่กันแต่วันนี้ลืม พี่หญิงใหญ่อ่ะเห็นหน้าไหม
ลืม เออเอาหัวเข้ามา
เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้กินไปให้ไม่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 ทันเห็นหรอกแต่มันหมดไปแล้ว
อืม
ไส้กรอกอีสานที่เด็ดมากแล้วก็
ในพริบตา
ถ้าในอินเสิร์ตภาพอาจจะเห็นเยอะมากเลยว่าอาหารที่เราสั่งมาวันนี้จะมีชุดจิ้มจุ่มมีปลา มีส้มตำแต่ว่าอันนี้เด็ดจริง
ส้มตำวาซาบิ
ส้มตำวาซาบิ
เดี๋ยวชิมให้เดี๋ยวชิมให้
อ่าเดี๋ยวชิมให้ดู
หน้าฉันไม่เข้ากล้องอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ให้ไม่ให้
มาแต่เสียงไม่ให้ไม่ให้หน้าเข้าด้วย
ไม่ไม่ต้องมันได้แค่นี้
ฉันคนดี หืม
อืม อืม
ความจี๊ดใจ
โอ้
เจ เอาส้มตำเนี่ย
อืม โอ้ย
แล้วกินกับหอยแครง
น้ำตาลวาซาบิดีมาก
จี๊ดมากอ่ะ
อืมอร่อย
แล้วหอยแครงใส่ไปตัวหนึ่ง
เหมือนเดิมครับ เราสองคนพี่น้องไม่เคยอวยอยู่แล้วถ้าอร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย ไส้คิดดูไส้กรอกอีสาน
อ๋อมัน
แป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีไส้กรอกอีสานหมดแล้ว ตอนนี้เหลือ ก็ยังเหลืออยู่เยอะแหละแต่ว่า
รอ
ค่อยๆไปดูในเพจละกันนะครับว่า
ไอ้นี่
วันนี้เรากินอะไรกันบ้างแต่บอกเลย
น้องน้อง
อย่างที่บอกฮะกิจกรรมวันนี้
พี่มันก็หล่อ
มีทั้งหมดสามอย่าง ตั้งแต่โกคาร์ทล่องเรือทะเลสาบแล้วก็มากินข้าว
พี่น่าเคย นะ
ร้าน Isanjimjoom นะฮะตอนนี้บริเวณเนี้ยเขาเรียกว่า
นะ ที่หน้า
โฆษณาเยอะๆใช่ไหม
Impact
เออ
Lake Front ใช่ไหมครับพี่เปิ้ลอ่าโอเคนี่แหละมันเป็นกิจกรรมยามเย็นนะครับ
เขาก็เป็นนางแบบ
วาซาบิขึ้น
ถ้า
ที่คนเมื่อกี้หน้าขึ้นเลยอะ
อยากพาครอบครัวมามาได้ราคาไม่แพง
หน้าคม
มันขุ่นไปใช่ไหม
นะครับ ราคาแบบสมราคาละกันบอกอย่างนี้
อืมหน้าเดียวกัน
นะฮะ ก็
อืม
วันนี้เดี๋ยวขอกินก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะไปเล่าในเพจเย็นยาวๆเป็นตัวหนังสือละกันว่ามันรสชาติอะไรเป็นยังไงก็ไว้ติดตาม คลิปต่อไปฮะว่าเราจะไปรีวิวอะไรกันที่ไหนก็น่าจะไปกับเพจหญิงใหญ่ใจดีเนี่ยแหละฮะเพราะว่า
ควรเปลี่ยน
น่าจะน่าจะเป็นคนหาที่กินได้ดีที่สุดละ
ควรจะเป็นเปลี่ยนชื่อควรจะเปลี่ยนชื่อคลิปเขานะฮะ เป็นเกาะพี่กินนะฮะไม่ควรจะเป็น
<laughs> ไม่ ไม่ฮะรายการเรายังรายการเดิมนะครับไปกินด้วยถ่ายรูปได้นะฮะคอยติดตาม อี พี ต่อไปนะครับขออนุญาตกินก่อนนะฮะสวัสดีครับ